โดยที่สมาคมแต้จิ๋วแห่งบาหลีประเทศอินโดนีเซียนะคะ ได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพุทธบาหลีประเทศอินโดนีเซียไปสอนสมาธิค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาพระอาจารย์จากวัดพุทธบาหลี ประเทศอินโดนีเซียนะคะจำนวน สาม รูป ได้รับกิจนิมนต์ให้ไปสอนสมาธิแก่แก่ชาวพุทธนะคะในอินโดนีเซีย เชื้อสายจีน ที่สมาคมแต้จิ๋วแห่งบาหลี ประเทศอินโดนีเซียค่ะ โดยพระอาจารย์นะคะก็ได้แนะนำการนั่งสมาธิแบบง่ายๆ ทำให้ผู้ที่มารับการฝึกสมาธิได้พบความสุขภายใน มีความสุขจากการที่ได้นั่งสมาธิ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ตั้งใจนะคะที่จะนำความรู้ในเรื่องการนั่งสมาธินะคะที่ได้รับจากพระอาจารย์ในครั้งนี้กลับไปปรับใช้ที่บ้านนะคะ รวมถึงเชิญชวนคนที่บ้านนะคะมานั่งสมาธิด้วย พร้อมกันนี้ยังได้นิมนต์พระอาจารย์เพื่อที่จะมาสอนสมาธิแก่ชาวพุทธอินโดนีเซียในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะของชาวพุทธ ที่วัดพุทธบาหลีนะคะ ประเทศอินโดนีเซียค่ะ